La polizia ieri a San Pietroburgo durante le proteste contro l'intervento
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเมนูปลาเผาของเรา
E questa è Mosca.
นะคะ วันนี้เราจะฉลองวันเกิดด้วยปลาเผาตัวใหญ่มาก
Politico di opposizione
ตัวนี้ก็จะประมาณ
ucciso nel 2015
กิโลครึ่งได้นะคะ กิโลครึ่งได้ เราทานกัน2คน ตายายนะคะ
Ucraina e Bielorussia.
แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งคือมักกะโรนีค่ะ แต่ละมักกะโรนีเราจะทำแบบเย็น มีปลาทูน่านะคะ ปลาทูน่ามักกะโรนี รอดูนะคะว่าหน้าตามักกะโรนีของเราจะออกมาแบบไหน ตอนนี้เราดูปลาเผาก่อน กลัวไหม้นะคะ กลัวจะไหม้ เราดูก่อน โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันค่ะ เมนูที่2ของเราคืออะไร
Di 10 punti e mezzo.